สวัสดีครับ วันนี้ผมก็ได้รับทราบข่าวที่น่าเศร้าข่าวหนึ่งนะครับ นั่นก็คือข่าวการเสียชีวิตของคุณวิรดาวงศ์เทวัน ผู้ซึ่งเป็นน้องสาวของคุณกุ้งสุธิราชนะครับ เขาเนี่ยป่วยด้วยโรคไข้เลือดออกรุนแรงเมื่อปีที่แล้ว แล้วก็มีภาวะแทรกซ้อนต่างๆมากมาย ทำการรักษาตัวมาปีกว่านะครับ แต่ว่าสุดท้ายก็ไม่สามารถยื้อชีวิตน้องเขาไว้ได้ แล้วก็เสียชีวิตลงในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ด้วยวัยเพียงแค่ สามสิบเจ็ด ปีเท่านั้นเองนะครับ วันนี้ผมก็เลยอยากจะหยิบยกกรณีนี้มาเล่าให้ฟังนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็จะ ลงรายละเอียดในเรื่องของวัคซีนไข้เลือดออกคิวเดงกาด้วยว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย มันมีคำแนะนำอะไรบ้างสำหรับคนที่อยากจะไปฉีด คนไหนที่ฉีดไม่ได้บ้าง แล้วก็มันมีผลในการป้องกันอย่างไร เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังนะครับ พบกับผมนะครับ นายแพทย์ธนีธนียวัน เป็นอาจารย์แพทย์อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา เชี่ยวชาญโรคปอดการปลูกถ่ายปอดและวิกฤตบำบัดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจและเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของคุณวิรดามากๆเลยนะครับ รวมทั้ง เอฟ ซี ทั้งหลายของน้องเขาด้วยนะครับ แล้วก็ประการที่สองที่อยากจะบอกก็คือ การที่น้องเขาป่วยหนักขนาดนี้เนี่ยนะครับ มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับวัคซีนโควิดนะครับ เพราะว่าผมทราบเลยนะครับว่าเดี๋ยวนี้ไม่ว่าใครเป็นอะไรก็มีคนบอกว่ามันเกี่ยวกับวัคซีนโควิด ซึ่งมันไม่ใช่และมันก็ไม่เกี่ยวด้วยนะครับ อ่ะดังนั้นเดี๋ยวเราไปวิเคราะห์กรณีของน้องเขาเลยนะครับ โดยคุณวิรดาเนี่ยนะครับเขาป่วยด้วยโรคไข้เลือดออก เมื่อปีที่แล้วข่าวออกมาเมื่อประมาณเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็สงสัยว่าเป็นเพียงไข้หวัดธรรมดา แล้วก็ไปฉีดยาเพื่อบรรเทาอาการ สอง เข็มนะครับ แต่หลังจากฉีดยาก็ไม่ดีขึ้นครับ เดินไม่ไหว เลยไปโรงพยาบาล ตอนไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่ได้สติแล้วนะครับ แล้วก็ตรวจพบว่าเป็นไข้เลือดออกสายพันธุ์ที่หนึ่ง แต่ การรักษาเนี่ยไม่ง่าย เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยนะครับสมองรู้สึกมีความเสียหาย จำเป็นจะต้องได้รับการช่วยเหลือโดยด่วนนะครับ มีการสแกนสมองต่างๆนะครับ แล้วก็บอกว่ามีการ ถ่ายพลาสมานะครับ แล้วก็ฟอกเลือดด้วยนะครับ แต่ก็ไม่ดีขึ้น สมองเนี่ยก็ไม่ตอบสนองแม้ผ่านไปสิบกว่าวันแล้วนะครับ ม่านตาไม่ตอบสนองเลยนะ อันนี้เป็นข่าวที่ได้ในตอนนั้นนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเท่าที่ดูก็บอกว่าระบบต่างๆของร่างกายมันเริ่มดีขึ้นแล้วนะครับ มีการพูดถึงเรื่องของการถอดบอลลูนออกนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงให้รายละเอียดให้ฟังว่ามันคืออะไรกันแน่นะครับ ถอดบอลลูนออกแล้วบอกว่าเออหัวใจก็ทำงานได้ ตับไตอะไรก็เริ่มทำงานได้ดีขึ้นนะครับ แต่สมองเนี่ยมันไม่กลับมานะครับ แล้วก็ช่วงนั้นเนี่ยยังไม่มีการตอบสนอง อันนี้คือข่าวที่ผมเห็นล่าสุดในเรื่องของอาการของคุณวิรดานะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่ได้ยินข่าวอะไรอีกเลย จนกระทั่งเพิ่งจะออกมามีข่าวว่าน้องเขาเสียชีวิตเรียบร้อยไปแล้วในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้เองนะครับ เรื่องนี้เนี่ยมันมีหลายอย่างเลยทีเดียวนะครับ ก่อนอื่นเลยนะผมต้องบอกว่าอาการไข้เลือดออกเนี่ย สิ่งที่เป็นนะครับคือตอนแรกที่เป็นมันจะมีไข้สูงทันทีปวดหัวมากๆปวดตามร่างกายมากๆแล้วมันก็จะมีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วยครับอันเนี้ยคืออาการเด่น แล้วมันจะแตกต่างจากหวัดอย่างหนึ่งก็คือหวัดเนี่ยเรามักจะต้องมีอาการน้ำมูกไหลคัดจมูกจามเจ็บคอไอนะครับ พวกเนี้ยเป็นอาการของหวัดแต่ถ้าเป็นไข้เลือดออกเนี่ย มันจะไม่มีอาการพวกนี้ ถ้าจะมีมันอาจจะมีเจ็บคอได้บ้างแต่จะไม่ได้เจ็บคอเยอะอาการเด่นของมันก็คือปวดเมื่อยตามร่างกายมีไข้สูงปวดหัว แล้วก็มีอาการคลื่นไส้อาเจียนนะครับตรงนี้ใช้พอจะใช้แยกจากหวัด ธรรมดาใช้แยกจากโควิดใช้แยกจากไข้หวัดใหญ่หรือการติดเชื้อทางเดินหายใจได้นะครับอันนี้คืออาการคร่าวๆก่อนนะฮะ แล้วพอเป็นอาการแบบนี้เนี่ย ในช่วงแรกนะครับ มันก็จะปวดไปถึงกระดูกเลยบางคนปวดมากๆนะครับรุนแรงมากๆเลย แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันจะเริ่มเข้าสู่ระยะที่ เราดีขึ้นนะครับตอนช่วงที่ดีขึ้นเริ่มรู้สึกดีขึ้นไข้ลงเนี่ยไอ้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่อันตรายแล้ว นะครับเพราะมันจะเป็นช่วงที่เราเริ่มมีการรั่วไหลของพลาสมาในน้ำเลือดในเลือดของเราเนี่ยออกไปข้างนอกเส้นเลือดนะครับพอมันออกไปข้างนอกปุ๊บเนี่ยจะทำให้เราเกิดภาวะความดันต่ำนะครับแล้วก็น้ำที่ออกนอกเส้นเลือดเนี่ยมันก็จะไปอยู่ตามอวัยวะต่างๆถ้าไปท่วมที่ไหนมันก็จะเกิดปัญหาที่นั่นนะครับช่วงนี้ก็คือช่วงที่เราเกิดภาวะช็อกแล้วก็ความดันต่ำอวัยวะต่างๆก็จะมีปัญหาได้นะครับ แล้วมันก็มักจะไปตรงกับช่วงที่เรามีเกล็ดเลือดต่ำมากๆแล้วตรงนั้นเนี่ยก็จะเกิดเลือดออกนะครับดังนั้นเนี่ย เท่าที่ผมเล่าให้ทุกคนฟังนะครับ มันจะไม่มีตรงไหนที่ทำให้เลือดของเราออกได้ตั้งแต่ตอนวันแรกมันจะมาออกตอนหลังนะครับ นั้นคำว่าไข้เลือดออกเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณเป็นไข้แล้วมีเลือดออกมาในตอนแรกนะครับไข้มันจะไม่มีเลือดออกในตอนแรกมันจะไปออกเอาตอนหลัง นะครับ แล้วที่น่ากลัวอย่างหนึ่งก็คือไข้เลือดออกเนี่ยเราไม่มียารักษา นะครับมีได้แค่การรักษาประคับประคองเท่านั้นรอให้ผ่านไป เราไม่สามารถบอกได้ว่าคนไหนที่จะมีอาการหนักได้บ้างมันแล้วแต่ดวงเลยนะครับ อย่างกรณีของคุณปอทฤษฎีเนี่ย ก็เสียชีวิตด้วยโรคไข้เลือดออกแต่เขามีเป็นภาวะแทรกซ้อนชื่อว่าฮีโมฟาโกไซโทซิสนะครับก็คือมันเกิดการกินกันของเม็ดเลือดแล้วก็เกิดการอักเสบแบบรุนแรงในร่างกายอันนั้นก็เป็นอีกกรณีหนึ่งนะครับ แต่ทีนี้ของกรณีคุณวิรดาเนี่ยนะครับมันมีที่น่าสนใจบางอย่างนะครับอย่างแรกก็คือ ไปตรวจพบว่าเป็นการติดสายพันธุ์ที่หนึ่งซึ่งโดยทั่วไปสายพันธุ์ที่รุนแรงมากๆเนี่ยคือสายพันธุ์ที่สองนะครับสายพันธุ์ที่หนึ่งจะไม่ได้รุนแรงขนาดนั้นแต่อย่างที่บอกครับไม่มีอะไรที่เป็นความแน่นอนสายพันธุ์ที่เราไม่คิดว่ารุนแรงมันก็รุนแรงได้เหมือนกันในกรณีนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ดีนะครับ แล้วทีนี้นะครับพอติดสายพันธุ์หนึ่งเข้าไปเนี่ยเราต้องเข้าใจอีกอย่างหนึ่งนะครับในเรื่องของไข้เลือดออกเนี่ยมันจะมีสิ่งที่เราเรียกว่า เอ ดี อี Antibody Dependent Enhancement นะครับ เอ ดี อี เนี่ยผมเคยเล่าไปหลายรอบแล้วในเรื่องของไข้เลือดออกในเรื่องของอ่าคนที่เคยเอามาพูดเกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิดนะครับผมก็เล่าไปแล้วนะครับถ้าจำไม่ได้ก็ลองกลับไปฟังดูแต่ภาวะ เอ ดี อี เนี่ยสรุปง่ายๆก็คือถ้าเกิดว่าเราเคยติดไข้เลือดออกมาแล้วหนึ่งครั้งนะครับเราจะมีภูมิต้านทานต่อเชื้อไวรัสไข้เลือดออก ชนิดนั้น แต่ถ้าเราไปติดสายพันธุ์อื่นๆมันจะมีความรุนแรงเพิ่มมากขึ้นแอนติบอดีที่สามารถป้องกันสายพันธุ์ชนิดแรกได้เนี่ยจะไม่สามารถป้องกันสายพันธุ์ชนิดอื่นได้ แต่ไม่ใช่เพียงแค่มันป้องกันไม่ได้ครับมันยังทำให้โรคที่เป็นครั้งที่สองเนี่ยรุนแรงมากกว่าครั้งแรกนะครับอันเนี้ยเรียกว่าภาวะ เอ ดี อี Antibody Dependent Enhancement นะครับ ไข้เลือดออกเนี่ยมันมีทั้งหมดสี่สายพันธุ์นะครับเดงกีมันไข้เลือดออกเนี่ยเราเรียกว่าเดงกีไวรัสนะครับมีเดงกีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับอันเนี้ยมันคือสายพันธุ์ต่างๆที่เราจะไม่จะต้องรู้จักนะครับ ในกรณีของคุณวิรดานะครับที่มีอาการหมดสติอันนั้นเนี่ยคิดว่าน่าจะมีอาการสมองบวมไปแล้วนะครับถ้าไข้เลือดออกรุนแรงบางคนก็จะมีเรื่องของสมองบวมได้นะฮะและภาวะเนี่ย จะรุนแรงมากๆเพราะว่า ถ้ามันไปเกิดการบวมที่ก้านสมอง มันก็จะสามารถทำให้คนคนนั้นเนี่ย ไม่มีชีวิตต่อไปได้นะครับ สิ่งที่เราเจอก็คือ น้องเขานะครับมีอาการม่านตาไม่ตอบสนอง นะครับการที่ม่านตาไม่ตอบสนองเนี่ยมันแปลว่ามีปัญหาตรงก้านสมองครับก้านสมองของเราเนี่ยมีความสำคัญมากเพราะว่ามันเป็นส่วนที่ควบคุมการมีชีวิตอยู่ของเราเลยทั้งการหายใจความดันโลหิต แล้วก็ การรับรู้สติของเราถ้าเกิดตรงนี้มันเสียไปเนี่ยก็เท่ากับเราเสียชีวิตแล้วครับ นะฮะอย่างไรก็ตามตอนแรกที่มันไม่มีการตอบสนองของม่านตาเนี่ยเราจะสรุปว่าเสียชีวิตเลยก็ไม่ได้เพราะว่าเราต้องแน่ใจก่อนว่าเราแก้ไขทุกๆภาวะให้เรียบร้อยเสียก่อน เพราะว่าหลายครั้งนะครับหลังจากที่เราแก้ไขแล้วเนี่ยคนไข้ก็จะดีเพิ่มขึ้นแล้วเราก็จะสามารถ ดูว่าเอ้ยสมองมันฟื้นกลับขึ้นมาได้ครับนะฮะ กรณีของน้องเขาเนี่ยมีการพูดถึงอีกอย่างหนึ่งก็คือบอลลูนบอกว่าหลังจากสักพักหนึ่งถอดบอลลูนออกไปได้แล้วตรงนี้เนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาน่าจะหมายถึง Intra-aortic Balloon Pump หรือ ไอ เอ บี พี นะครับมันก็คือการใส่ สายตัวหนึ่งซึ่งมีบอลลูนอยู่ในนั้นนะครับเข้าไปที่เส้นเลือดแดงตรงบริเวณขา แล้วก็ขึ้นไปจนถึงเส้นเลือดใหญ่ที่เราเรียกว่าเอออร์ตา บอลลูนตัวนี้เนี่ยมันมีหน้าที่เพิ่มความดันโลหิตให้กับร่างกายเรานะครับเพราะว่าถ้าเกิดคนไหนที่เราให้ยา เพื่อเพิ่มความดันโลหิตแล้วมันไม่สำเร็จเนี่ยนะครับนี่ก็เป็นหนึ่งในทางที่เราสามารถช่วยได้แล้วมันยังสามารถช่วยทำให้หัวใจทำงานได้ดีเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ อาจจะมีคนที่ มีความเข้าใจมากกว่านั้นก็ถามว่าเฮ้ยแล้วทำไมเราถึงไม่ใช้เครื่อง เอคโม นะครับเครื่องปอดหัวใจเทียมทำไมไม่ใช้เครื่องนั้น ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเครื่อง เอคโม เนี่ยเวลาที่เราใช้นะครับเรามีความจำเป็นจะต้องให้คู่กับยาเฮปารินเพื่อป้องกันการเกิดการแข็งตัวของเลือดนะครับเพราะไม่งั้นมันจะไปตันในตัวเครื่องแล้วก็ทำให้เครื่องมันทำงานไม่ได้ แต่ถ้าเกิดคนไหนเป็นไข้เลือดออกครับให้ยาแบบนั้นไปก็ได้เลือดออกไม่หยุดแน่นอน ดังนั้นน่ะวิธีที่เราจะสามารถทำได้ก็คือเราอาจจะต้องใช้เป็นเครื่อง ไอ เอ บี พี นะครับซึ่งเครื่องนี้มันอาจจะไม่จำเป็นจะต้องให้ยาเฮปารินก็ได้นะครับผมเลยคิดว่าเขาน่าจะเลือกตัวนี้เพราะว่าในขณะนั้นมีการทำงานของหัวใจที่ต่ำลงนะครับร่วมกับความดันโลหิตที่มันไม่ค่อยดีทั้งๆที่ให้ยาเต็มที่แล้วนะครับอันนี้คิดว่าน่าจะเป็นเหตุผลนะฮะ แล้วก็ดีขึ้นในช่วงนั้น อีกอย่างหนึ่งซึ่งมีการพูดถึงก็คือการทำการเปลี่ยนพลาสมาแล้วก็ฟอกเลือดนะครับอันนี้ทำไปทำไมนะครับต้องบอกว่า ในร่างกายขณะที่มีการป่วยรุนแรงมากๆนะครับมันจะมีภาวะ cytokine storm หรือภาวะพายุไซโตไคน์ซึ่งร่างกายเนี่ยจะเกิดการอักเสบแบบรุนแรงมากๆและเหตุผลที่มันอักเสบรุนแรงมากก็เพราะว่าร่างกายพยายามที่จะกำจัดเชื้อแต่มันไม่สามารถทำได้จึงมีการหลั่งสารอักเสบออกมามากมายเพื่อที่จะกระตุ้นภูมิต้านทานทั้งร่างกายให้มาช่วยกันทำลายเชื้อ แต่ไอสารอักเสบเหล่านี้เนี่ย มันมีปัญหาครับมันจะทำให้ความดันของเราตกนะครับทำให้มีของเหลวในหลอดเลือดรั่วออกไปข้างนอกเต็มไปหมดนะครับซึ่งอันนี้จะทำให้คนไข้เนี่ยแย่ได้ ดังนั้นเนี่ยภาวะนี้เนี่ยเรามีวิธีอันนึงนะครับ คือการทำการเปลี่ยนพลาสมานะครับหรือจริงๆมันไม่ได้เชิงเปลี่ยนพลาสมาหรอกมันก็คือ cytokine pheresis นะครับหมายความว่าเราสามารถเอาเลือดเนี่ยมาฟอกแล้วก็ดึงเอาพวกสารอักเสบพวกนี้ออกไปจากเลือดได้แล้วก็เติมเอาพลาสมาที่มันไม่มีสารการอักเสบเข้าไปในร่างกายแล้วก็คืนคนไข้ไปนะครับ อันนี้ก็คือเป็นการรักษาในช่วงที่มีการอักเสบในร่างกายอย่างรุนแรงนะครับ แต่อย่างที่บอกครับไข้เลือดออกเนี่ยมันไม่มียาต้านไวรัสมันไม่มีการรักษาเฉพาะสิ่งที่เราทำได้เนี่ยคือการรักษาประคับประคองถ้ามีการอักเสบในร่างกายเราก็ลดวิธีนี้ถ้าเกิดเลือดต่ำมากจนกระทั่งเรากังวลว่าจะเลือดออกเราก็ให้เกล็ดเลือดนะครับถ้าอวัยวะต่างๆทำงานไม่ได้เราก็ใช้เครื่องต่างๆช่วยเช่นหายใจไม่ได้ใช้เครื่องช่วยหายใจนะครับหัวใจมันเต้นไม่ได้ดีเพียงพอก็ใช้เครื่อง ไอ เอ บี พี เมื่อกี้ร่วมกับยากระตุ้นความดันโลหิตถ้าไตวายเราทำการล้างไต นะครับ แบบนี้เป็นต้น แล้วที่เหลือคือต้องรอจนกระทั่งคนไข้ดีขึ้นได้ด้วยตัวเองนะครับ แต่ผมคิดว่ากรณีนี้ที่ไม่ดีขึ้นได้ด้วยตัวเอง น่าจะเป็นเพราะว่าอาการมันหนักจนกระทั่งเกิดภาวะสมองบวม แล้วก็ตรงก้านสมองเนี่ยมันอาจจะเสียหายไปมากจนกระทั่งไม่สามารถกลับคืนมาได้ปกตินะครับ การที่ก้านสมองเนี่ยถ้ามันตายไปเลยเนี่ย จะแปลว่าคนไข้เนี่ยเสียชีวิตแน่นอน แต่มันจะมีบางภาวะคือก้านสมองตอนแรกมันทำงานไม่ได้ หลังจากที่เรารักษาประคับประคองมันเริ่มดีขึ้น แต่มันไม่ดีขึ้นถึงขนาดที่เป็นปกติ ดังนั้นคนไข้พวกนี้ก็จะยังมีความดันโลหิตที่คงที่ได้นะครับ จะอาจพอรู้สติเล็กๆน้อยๆได้ แต่จะไม่สามารถทำอะไรได้เหมือนกับคนทั่วไป จะกลายเป็นผู้ป่วยติดเตียงนะครับ แล้วภาวะนี้นี่แหละที่มันอยู่ก้ำกึ่งระหว่าง การที่เราอยากจะรอ เพื่อดูปาฏิหาริย์ว่าคนไข้จะฟื้น กับการที่คนไข้มันจะไม่ฟื้นได้นะครับ ตรงนี้เป็นส่วนที่บีบหัวใจค่อนข้างที่จะมากนะครับว่าจะไปในทางไหนนะครับ อย่างไรก็ตามครับ ภาวะนี้โดยทั่วไปเราต้องประเมินเรื่อยๆดูซิว่าคนไข้เนี่ยฟื้นตัวมาได้แค่ไหนครับ ซึ่งโดยทั่วไปในเดือนแรกนะครับ จะเป็นช่วงที่มีโอกาสฟื้นตัวสูงที่สุดนะครับ ถ้าผ่าน สองถึงสาม เดือนไปแล้วแล้วไม่ฟื้นหรือการตอบสนองยังคงไม่มีอะไรที่มากไปกว่าการ ตอบสนอง แบบ reflex นะครับ คือ เราไปโดนตัวเขาขยับนิดๆหน่อยๆหืออือนิดหน่อย ถ้ามีอยู่แค่นี้นะครับ แปลได้เลยว่า เลยสามเดือนไปแล้วเนี่ยโอกาสที่จะกลับมาเป็นเหมือนเดิมเนี่ยมันไม่ค่อยมีแล้วครับ น้อยมากนะครับ ในช่วงเวลาที่เรารอเนี่ยหลายครั้งก็จะมีการพูดถึงการเจาะคอนะครับเพื่อที่จะใส่ท่อช่วยหายใจตรงบริเวณนี้ ตรงนี้เนี่ยเราจะเจาะในคนที่เราคิดว่าน่าจะมีโอกาสดีขึ้น การเจาะไม่ได้ทำให้คนไข้ดีขึ้น แล้วมันก็ไม่ได้ทำให้คนไข้แย่ลงนะครับ แต่มันเป็นการซื้อเวลา เพราะว่าถ้ามีท่อช่วยหายใจอยู่ที่ปากเนี่ยมันทรมาน บางทีมันไม่ใช่แค่ทรมานอย่างเดียว มันเลื่อนหลุดออกมา ทำให้เราต้องเข้าไปใส่ใหม่ แล้วทุกครั้งที่เราใส่ใหม่ก็จะเกิดการบาดเจ็บไปเรื่อยๆ ดังนั้นการที่เราย้ายไอ้ท่อตรงปากเนี่ยมาไว้ที่คอเนี่ย มันก็จะเป็นการที่ทำให้เราดูแลคนไข้ได้ง่ายขึ้นนะครับ แล้วก็รอเวลา รายละเอียดเรื่องของการเจาะคอว่าจะทำดีไม่ทำดี ใครทำแล้วมีประโยชน์มีโทษจะถอดออกได้ไหมยังไง ผมเคยทำคลิปไปแล้ว ถ้าจำไม่ได้ก็ลองย้อนกลับไปฟังดูนะครับ อ่ะทีนี้ผมคิดว่ากรณีของคุณวิรดาเนี่ยนะครับ น่าจะป่วยด้วยไข้เลือดออกแบบรุนแรงมาก จนกระทั่งเกิดภาวะสมองบวม แล้วก็อวัยวะต่างๆเนี่ยทำงานไม่ได้ เพราะว่าเกิดการอักเสบแบบรุนแรง อาจจะมีการรั่วไหลของพลาสมาในเลือดออกไปข้างนอกนะครับ ในช่วงที่เป็นไข้เลือดออกแบบรุนแรงมากๆนะครับ แล้วก็ต้องมีการรักษาประคับประคองต่างๆ แต่สุดท้ายเนี่ยน่าจะเกิดภาวะที่สมองเขาอ่ามันไม่สามารถที่จะทำงานได้ตามปกติ แล้วพอกลายเป็นแบบนั้นเนี่ยก็จะเป็นผู้ป่วยที่ติดเตียง พอเป็นผู้ป่วยติดเตียงปุ๊บเนี่ยก็จะมีภาวะแทรกซ้อนต่างๆตามมามากมาย เช่นการติดเชื้อที่ต่างๆ เช่นถ้าเราเคย ถ้าเราใส่เครื่องช่วยหายใจอยู่นะครับ เชื้อโรคก็จะมาตามนั้นได้ ถ้าอยู่โรงพยาบาลก็มักจะเป็นเชื้อดื้อยาทำให้เกิดการอักเสบของปอดนะครับ อยู่เรื่อยๆเป็นเชื้อดื้อยาไปเรื่อยๆนะครับ มันไม่มีทางป้องกันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไงก็จะเกิดขึ้นต่อให้เราป้องกันดียังไงก็ตามนะครับ ซึ่งก็ต้องบอกอย่างนี้คร่าวๆว่าวิธีป้องกันเนี่ยเราก็จะให้คนไข้นอนหัวสูง สามสิบ องศาที่อยู่ใน ไอ ซี ยู มีการดูแลช่องปากด้วยการใช้น้ำยาทำความสะอาด เช่นพวกคลอเฮกซิดีนพวกนี้เพราะว่าเชื้อที่ลงไปในปอดเนี่ยมันก็มาจากตรงปากหรือไม่ก็ตรงท่อช่วยหายใจที่เราใช้นั่นแหละ ก็ต้องมีการทำความสะอาดให้ดีนะครับ ตรงนี้เป็นสิ่งที่เราทำนะครับ แล้วก็แน่นอนครับเชื้อโรคมันไม่ได้มาแค่ทางเดียว มันอาจจะมีการติดเชื้อทางเดินปัสสาวะก็ได้นะครับ แผลกดทับก็มีได้นะครับ พวกนี้ก็คือเป็นปัญหาต่างๆที่เราเจอได้ ในช่วงเวลาที่เราอยู่ใน ไอ ซี ยู แล้วไม่ได้สตินะครับ ทีนี้ต่อมาเรื่องของวัคซีนครับ วัคซีนเนี่ย เคยมีเอามาพูดไปแล้วทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้เนี่ยตัวที่แนะนำมันมีชื่อว่า คิวเดงกา เป็นของบริษัทญี่ปุ่นทาเคดะนะครับเขาทำออกมาแล้วแล้วก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างที่จะดี ตัวนี้เนี่ยครอบคลุมเชื้อไวรัส เดงกีทั้ง สี่ สายพันธุ์นะครับ ถ้าเราไปดูตามข้อบ่งใช้จริงๆนะครับ ไอตัว คิวเดงกา เนี่ยเขาแนะนำให้ฉีดในคนที่อายุ สี่ถึงหกสิบ ปี สี่ถึงหกสิบ ปีนะครับ เป็นช่วงที่เขามีข้อมูลชัดเจนว่ามันดีนะครับ แล้วก็สามารถป้องกันได้ดีมากๆในปีแรกโดยไม่เกิดอาการเลยในคนที่ฉีดเข้าไปนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ป้องกันการเกิดอาการหนักได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถือว่าดีมากในปีแรกนะครับ แต่ว่าปีหลังๆเนี่ยโอกาสในการป้องกันได้มันก็จะลดลงไปเรื่อยๆนะครับ โดยในการศึกษาครั้งนี้เนี่ยเขาศึกษาทั้งหมด สี่ ปีครึ่ง ซึ่งพอมันครบ สี่ ปีครึ่งโอกาสในการป้องกันการเกิดอาการของมาขึ้นมาของมันเนี่ยมันลดลงจาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะครับ แต่ก็ยังไม่มีคำแนะนำในเรื่องของการฉีด booster นะฮะอ่าทีนี้ สี่ถึงหกสิบ ปีฉีดได้นะครับ แต่ คิวเดงกา เนี่ยมันเป็นวัคซีนเชื้อเป็น เชื้อของมันเนี่ยยังไม่ตายมันถูกทำให้อ่อนแอลงเท่านั้น หมายความว่าถ้าเกิดคุณเป็นคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง คุณไม่ควรฉีดครับ เช่นใครบ้าง เช่นคนท้องครับ คนที่กินยากดภูมิต้านทานอยู่ คนที่ปลูกถ่ายอวัยวะนะก็ต้องกินยากดภูมิต้านทาน เป็นโรคออโตอิมมูน ภูมิต่อต้านตัวเองต้องกินยากดภูมิต้านทาน หรือคนที่เป็น เอช ไอ วี ที่ยังรักษาแล้วค่า ซี ดี โฟร์ เนี่ยมันยังต่ำกว่า สองร้อย อยู่ พวกนี้ก็ไม่ควรฉีดครับ ถ้าเป็นแม่ที่ให้นมบุตรอยู่ก็ไม่ควรฉีดเช่นกันนะครับ อันนี้คือข้อห้ามในการฉีด ทีนี้สำหรับคนที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไป เขายังไม่มีข้อมูลครับว่าควรหรือไม่ควรฉีดนะครับ ดังนั้นเนี่ยการที่จะไปฉีดเนี่ยเราต้องคำนึงถึงอะไรบ้าง แต่เท่าที่ผมเคยเล่าให้ฟังไปนะ หกสิบ ปีขึ้นไปสำหรับผมผมคิดว่าฉีดได้ แต่มันมีข้อควรต้องคิดอย่างหนึ่งนะครับ เขาเนี่ยในการศึกษา เรื่องของคิวเดงกาเขาไปเจอว่าหลังจากฉีดไปสักพักหนึ่งแล้วเนี่ย ในช่วงแรกมันป้องกันได้ดีมากเลยแต่ช่วงหลังๆของมันเนี่ยมันกลับทำให้ไข้เลือดออกในบางคนเป็นรุนแรงมากขึ้น เฮ้ยทำไม เออทำไม เขาคิดว่ามันอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของ Antibody Dependence Enhancement หรือ เอ ดี อี ครับ แล้วเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นเนี่ย เขาคิดว่าน่าจะมีความเกี่ยวข้องกับการลดลงของระดับ Antibody นะครับ คือถ้า Antibody สูงเพียงพอจะสามารถป้องกันไข้เลือดออกได้ดี แต่ถ้ามันต่ำลงมาจนถึงจุดหนึ่งเนี่ยแทนที่มันจะป้องกันได้มันกลับทำให้ไข้เลือดออกเป็นหนักมากขึ้น จนถึงตอนนี้เรายังไม่รู้เลยว่าระดับ ภูมิคุ้มกันแค่ไหนที่สามารถป้องกันได้และระดับภูมิคุ้มกันแค่ไหนที่ทำให้เกิดภาวะ เอ ดี อี ขึ้นมาตรงนี้เราไม่รู้นะครับผมลองหาข้อมูลซ้ำดูก็ยังไม่เจอในส่วนนี้ ดังนั้นมันหมายความว่าอะไร มันหมายความว่า ในคนธรรมดาทั่วไปเนี่ยนะครับที่ไปฉีดวัคซีนตัวนี้เนี่ย อาจจะต้องมีการบูสต์เพื่อให้ระดับภูมิคุ้มกันมันสูง เกินระดับที่ทำให้เกิดภาวะ เอ ดี อี ได้ นะครับส่วนจะบูสต์เมื่อไหร่ยังไม่มีคำแนะนำในเรื่องนี้ออกมา ถ้าถามผมนะครับเท่าที่เราดูเนี่ยประมาณสักสามปีมันเริ่มเกิดภาวะนี้ แล้ว อาจจะทำให้อาการไข้เลือดออกเป็นรุนแรงได้แล้วในประเทศไทยของเราเนี่ยมันมีไข้เลือดออกระบาดอยู่เรื่อยๆดังนั้น อาจจะทุกๆ สองถึงสาม ปีไปฉีดบูสต์เข็มหนึ่งก็ได้แต่ตรงนี้ยังไม่มีคำแนะนำเป็นทางการนะครับถ้าจะฉีดก็คือ ฉีดด้วยความเข้าใจของตัวเองล้วนๆอาจจะช่วยหรือไม่ช่วยก็ได้ตรงนี้ยังต้องรอข้อมูลต่อไปนะครับ อ่ะแล้วทีนี้คนที่อายุเยอะล่ะ คนที่อายุเยอะเนี่ยต้องบอกอย่างนี้ครับว่าเขาจะมีภาวะภูมิคุ้มกันแก่หรือ immunosenescence ซึ่งมันแปลว่ามันจะไม่ค่อยตอบสนองต่อวัคซีน นะครับดังนั้นเนี่ยคนพวกนี้เวลาได้วัคซีนเข้าไป มันอาจจะ มีปัญหาได้ก็คือแทนที่ว่ามันจะมีภูมิคุ้มกันที่สูงมันกลับไม่ค่อยสูงมันต่ำทีนี้มันต่ำมันตกไปนิดเดียวมันอาจจะเข้าสู่ช่วงที่ทำให้เกิด เอ ดี อี ได้ นะครับ หมายความว่าคนเหล่านี้ถ้าจะฉีดอาจจะต้องฉีดขนาดที่สูงกว่าปกติหรืออาจจะต้องฉีด booster บ่อยกว่าปกติเช่นอาจจะต้องทุกปีทุกสองปีอย่างนี้เป็นต้นตรงนี้ยังไม่มีคำตอบนะครับแต่ที่แน่ๆส่วนตัวผมคิดว่าอายุเกินหกสิบก็สามารถฉีดได้ถ้าไม่มีข้อห้ามอย่างอื่นอย่างที่ผมเล่าไป นะครับ โดยการฉีดเนี่ยจะเป็นฉีดเข้าในชั้นไขมันทั้งหมดสองเข็มนะครับคือฉีดวันนี้แล้วก็รออีกสามเดือนข้างหน้าก็จะไปฉีดเป็นเข็มที่สองนะครับส่วน booster เนี่ยปัจจุบันเรายังไม่ทราบว่าจะต้องทำยังไงแต่ถ้าเราเข้าใจในหลักการทางวิทยาศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับการผลิตวัคซีนนี้ขึ้นมาถ้าเป็นผมแล้วผมอยู่ประเทศไทยหรืออยู่ตรงไหนที่มันมีความเสี่ยงมากๆแล้วผมอายุน้อยกว่าหกสิบ ผมอาจจะไปฉีดทุกสองปีครับ สองถึงสาม ปีจะไปฉีดสักเข็ม ให้แน่ใจว่าภูมิมันไม่มีปัญหาเพราะคุณฉีดเยอะคุณไม่ได้เกิดปัญหาขึ้นมานะครับตัวนี้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ถ้าเกิดคุณอายุเยอะเอออันนี้อาจจะต้องลองคิดดูหน่อยว่าเออเราจะต้องฉีดบูสต์ทุกปีอย่างนี้หรือเปล่านะครับเพราะต้องอย่าลืมนะครับว่าไข้เลือดออกมันเป็น เชื้อโรคที่อยู่ในประเทศไทย แล้วก็มีระบาดทุกปี และทุกปีเนี่ยก็มีคนเสียชีวิตครับ แล้วคุณไม่มีทางรู้ว่าคนไหนที่เป็นไข้เลือดออกมาแล้วอาการจะหนัก ไม่มีทางรู้เลยนะครับ มันแล้วแต่ดวงอย่างกรณีของคุณวิรดาเนี่ยเขาก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไรมาก่อน คุณปอทฤษฎีก็ไม่มีโรคประจำตัวอะไรมาก่อน แต่ก็เป็นรุนแรง นะครับ เออ มันไม่มีตัวไหนบอกได้เลยว่าเป็นอะไร ใช่ไหมฮะ แล้วอีกอย่างมันไม่เกี่ยวอะไรกับวัคซีนโควิดด้วย เพราะฉะนั้นคุณลองย้อนไปดูกรณีของคุณปอทฤษฎีตอนนั้นอ่ะคือเสียชีวิตตั้งแต่ก่อนมีวัคซีนโควิด ดังนั้นจะไปโทษวัคซีนเป็นไปไม่ได้แล้ว นะครับ แต่เขาก็ยังเป็นรุนแรงจนกระทั่งเสียชีวิตได้เลย ดังนั้นไข้เลือดออกเนี่ย มันแล้วแต่ดวงจริงๆครับว่าคนไหนเป็นแล้วจะหนัก คนไหนเป็นแล้วจะรอด นะฮะ แถมมันไม่มียาต้านไวรัสอีกต่างหาก ดังนั้นมันแปลว่าถ้าเราป้องกันไว้ได้ก็ดีกว่านะครับ ฉีดวัคซีนเนี่ยป้องกันได้ดีกว่า ส่วนอย่างอื่นก็คือจะต้องป้องกันไม่ให้มียุงกัดอ่ะ คือตรงไหนที่มันมีแหล่งเก็บน้ำ ถ้ามันมีถ้ามันมีตรงไหนที่มันมีน้ำขังคุณก็ต้องไปเทน้ำออกให้หมดนะครับ ตามท่อน้ำที่ยุงมันชอบไปอยู่ก็ต้องไปจัดการ ให้เกลี้ยงนะครับ ตรงไหนที่ลูกน้ำมันจะไปไข่ได้ ยุงไปไข่เป็นลูกน้ำได้ก็ต้องจัดการให้หมดนะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เราต้องต้องทำแน่ๆนะ และยุงพวกนี้มันมันกัดเราตอนกลางวัน มันไม่ได้กัดตอนกลางคืน ยุงพวก ยุงลายเนี่ยนะครับ มันก็ออกมากัดเราเนี่ยช่วงที่เราเผลอๆนะครับ แล้วก็ อาจจะโชคร้ายได้ ถ้าเกิดว่าเราโดนกัดไป เพราะเราไม่รู้หรอกครับว่าโดนกัดแล้วเราจะเป็นไม่เป็น แถมถ้าโดนกัดไปแล้วเนี่ยไม่มีวิธีในการป้องกันไม่ให้มันไม่เป็นด้วยนะ เออบางคนบอกว่าเฮ้ยเราเราเห็นตุ่มยุงกัดเรา สามสี่ ตุ่มทำยังไงดีทำอะไรไม่ได้ครับ ไม่มีวิธีในการป้องกัน มันมีได้แค่ถ้าเกิดคุณมีอาการคุณรีบไปตรวจก็เท่านั้นเองนะครับ อ่า งั้นอันนี้ผมคิดว่าความรู้ในกรณีนี้น่าจะสามารถสรุปให้หลายๆคนฟังได้นะครับ แล้วก็คงจะเพิ่มความรู้ให้กับทุกๆคนที่ฟังไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวของเอ่อคุณวิรดาแล้วก็ ทุกๆคนที่เป็น เอฟ ซี ของเขาด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าใครที่มาฟังคลิปนี้นะครับ ลองพิจารณาว่าจะไปฉีดคิวเดงกาได้หรือเปล่านะครับ คิดว่าถ้าตัวผมนะ ผมคิดว่าสมควรที่จะต้องไปฉีด ยกเว้นถ้ามีข้อห้ามเมื่อตะกี้นี้ ก็คือคนที่มีภูมิต้านทานบกพร่อง คนที่ตั้งครรภ์อยู่ คนที่ให้นมบุตรนะครับ แล้วถ้าอยู่ในช่วง สี่ถึงหกสิบ ปีเนี่ยฉีดได้แน่ๆ ถ้าต่ำกว่า สี่ ปีเนี่ยยังไม่แนะนำนะครับ ถ้าสูงกว่า หกสิบ ปี ส่วนตัวคิดว่าฉีดได้ แต่ว่าคงจะต้องรอคำแนะนำต่อไป เรื่องของการบูสต์นะครับ อันเนี้ยยังไม่มี คำแนะนำอะไรออกมานะครับ แต่ถ้าถามผมส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าถ้าอายุ สี่ถึงหกสิบ ปี แล้วอยู่ในกลุ่มเสี่ยง ก็อาจจะไปบูสต์ทุกประมาณ สองถึงสาม ปี แต่ถ้าอายุ หกสิบ ขึ้นไป ถ้าถามผมนะ ผมก็คงจะบูสต์ทุกๆปีนะครับ อันเนี้ยเป็นเป็นสิ่งที่ผมคิดขึ้นมาเอง ยังไม่มีการยืนยันในทางการแพทย์ แล้วก็ยังไม่มีใครที่สามารถให้คำแนะนำตรงนี้ได้ เพราะมันยังต้องรอข้อมูลต่อไปนะครับ โอเค วันนี้ก็มาเล่าให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ